สองราศีการเงินใกล้กลับมาดีแล้วอดใจรออีกนิดคือราศีไหนจะใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีพฤษภการเงินสภาพคล่องใกล้ที่จะกลับมาดีอีกครั้งใช้จ่ายได้โล่งขึ้นกว่าเดิมราศีตุลการเงินใกล้กลับมาใช้จ่ายแบบสบายใจมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่เช็คดวงการเงินทั้ง12ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665